สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมช่อง Gx Too นะครับผมนะวันนี้ก็โอกาสดีอีกแล้วครับพี่ๆพาพี่ๆกลับมาเยี่ยมน้องคนป่ากัน นะจำได้ไหมน้องคนป่าที่ ผมมาครั้งที่แล้วเนี่ยผมอยู่ตรงนี้แหละพี่แอบอยู่ตรงนั้น มันเดินถืองูจงอางตัวเบ้อเร่อเลยตัวเกือบเท่าแขนนะพี่มันเดินถือหางงูแล้วแบบมันก็เลื้อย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 กลับไปที่พักมันอ่ะมันลากงูกลับไปที่พักของมันแล้วมันทำอะไรรู้ไหมมันย่างกิน แล้วทีนี้ผมไม่รู้ด้วยมันก่อไฟยังไงมันมีไฟแช็กด้วยเหรอหรือว่ามันใช้หินสองอันเคาะเคาะให้ไฟติด แต่ดูทรงแล้วกว่าไฟจะติดเนี่ยนานเหมือนกันนะพี่นะนานมากเลยแหละ นะวันนี้ก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวมากับน้องฮันนะครับผม
สวัสดีครับผมพานพาเดินนะครับ
ฮันพาเดินทรงผมนี่
ใช่
ทรงอะไรเนี่ยฮันทำไมมันเท่จังเลยเนี่ย
ส่งมาฮอบนะครับผมส่งมาฮอบ
ทรงมอฮอก
ใช่ส่งมาฮอบ
โมฮอคเหรอ
ส่งมาฮอบนะครับผม
หมาหอบ
มาฮอบใช่ส่งมาฮอบ
อ๋อทรงหมาหอบนะแล้วก็มากับท่านลมนะครับผม
มาห้อง สวัสดีครับสายลมพาลุย
พี่ลมก็ไปตัดผมมาใหม่แล้วหล่อเลยนะครับ
อืม
ไปเดี๋ยววันนี้เราลืมบอกพี่ๆไปเอาก้วยเตี๋ยวมานะวันนี้ถ้าเจอคนป่าจะเอาก้วยเตี๋ยวไปให้เขากินนี่พี่ ก็ดูทรงแล้วไอ้คลิปที่แล้วเนี่ยมันทำงูกินเนี่ยมันลำบากเหลือเกิน นะวันนี้ลงทุนซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้มันเลยพี่30 บาทเดี๋ยวดูกันดีว่ามันจะกินก๋วยเตี๋ยวเป็นหรือเปล่า เนาะ โอเคท่านเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรา ไปเดินทางไปหาน้องกันเลยเดี๋ยววันนี้พี่ๆมาลุ้นกันด้วยว่าน้องมันจะอยู่หรือเปล่าถ้าน้องมันไม่อยู่ถ้าน้องมันไม่ได้อยู่คลิปนี้ผมก็คงไม่ได้ลงนะพี่นะ
อืม
ก็มันไม่มีอะไรนะครับ ไปเดี๋ยวออกเดินทางกัน
ใช่ ไป
นี่ก็เป็นห้างนะพี่นะ
อืม ทางเสมอ
ห้างสมิงนะเจอผีบ่อยมากเลยห้างเนี่ย ผมก็จะถ่ายยาวไปเลยนะครับผม วันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวมา พี่สายลมได้มาครั้งแรกเลยใช่ไหมพี่
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยนะ
ไม่เคยมา แต่ว่า ผมดูในคลิปอยู่ เห็นช่วงที่มาเผางูกันอะ
ไอ้คลิปที่ผมมาเผางูใช่ไหมพี่สายลม
ใช่
ไม่ใช่ที่ผมมาเผางูผมมาถ่ายคนป่ามันย่างงูกิน
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเบาๆเราเงียบๆกันหน่อยนะท่านนะ
ครับ
พันเงียบๆกันหน่อยนะเดี๋ยวน้องมันเรามากันหลายคนเกินเดี๋ยวมันตกใจ
ใช่ใช่ใช่
เงียบๆกันหน่อยนะ
จับมันซุ่มก่อน
หมดจัด ถ้าเสียงดังมากไปเดี๋ยวน้องมันจะหนีไงพี่ โอ้ย มดกัดคอ โอ้ย
เงียบสงบมากเลยนะที่นี่
เป็นไงเงียบสงบไหมท่าน
เงียบสงบมากเลย
อืม
แบบนี้แหละกลางคืนหลอนจัด
ร่มรื่นมากเลย ร่มรื่นสุดๆโอ้
ไม่ได้ยินเสียงนกร้องเลย
ถ้ามาคนเดียวนี่คือวังเวงอะ
ตรงนี้มันเป็นป่าลึกนะพี่นะแล้วก็ป่าทึบ ตรงนี้ก็จะเข้าสู่ป่าไผ่แล้ว มีลำธารเส้นหนึ่งไหลลงไป แปลกว่ะท่านเราเข้ามาถึงเขตป่าไผ่แล้วได้ยินเสียงนกเลยอะ อยู่ป่าฝั่งนู้นนี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อืม ใช่
เพราะเราเริ่มเข้ามาลึกแล้วไง
ท่าน นู่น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  นู่น นู่น เจอยัง
พี่เห็นไหม
ทำอะไรกันนะ พี่เห็นหรือเปล่า
มันอยู่ที่ตรงนั้นประจำเลยนะครับพี่ มันเห็นเราแล้วมั้ง บู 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 บูบู บู มันทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวดูมันก่อนว่ามันจะทำอะไร บ้าบ้า ดู น้องพี่เองจำพี่ได้ไหม ท่านถือกล้องให้ผมหน่อย
อืม
มาท่านมาตรงนี้นะใกล้ๆนะ ระวังนะ ใจเย็นนะไม่ต้องกลัวพี่นะ ไม่ต้องกลัวพี่นะพี่มาหา นี่เอาของมาให้กิน อู้ บะบะบู ท่านเอาจานออกมาดิเดี๋ยวจะทำให้น้องเลย เอาพี่เอาก้วยเตี๋ยวมาให้หนูไม่ต้องกลัวพี่นะ ใช่ มา ช้อนนะ
ช้อนน้อยยี่เลย
ดูเฮ้ยเฮ้ย นี่ นี่ นี่พี่เอาก้วยเตี๋ยวมาให้กิน นี่ นี่ อ๋อ ไม่รู้ว่าน้องมันชอบกินรสไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวปรุงจัดการปรุงให้น้องเลย นะตอนแรกเนี่ยผมจะจับน้องมันเนี่ยส่งมูลนิธิพี่แต่ว่าเหมือนว่าพี่ๆบอกว่าจะไปจับเขาส่งทำไมเขาอยู่ของเขาก็เรื่องของเขาก็เลยแบบไม่ส่งดีกว่า เลยเปรี้ยวเลยเปรี้ยว
อืม
ตกน้ำพี่
แต่แปลอะไรก็แปลว่าไม่ได้ตั้งใจนะ
รองเท้าขาดเลย
รองเท้าหลุดนะ
รองเท้าหลุดเลย
สายมันหลุด
เดี๋ยวค่อยกลับไปต่อ
อืม
แบบ ผมก็ไม่รู้ภาษาคนป่านะพี่นะมันคุยกันยังไง นะผมเห็นในหนัง
อู้อู้อู้
ผมก็
อู้
คุยมั่วๆไป ผมคิดว่าน้องมันเนี่ยคุยภาษาเราอะภาษาไทยอะคุยไม่ได้หรอกเหมือนน้องแกพูดไม่ได้นะแต่ว่าแกก็สื่อสารได้ว่า
ใช้
สื่อสารทางกายเราอะ
ใช้ภาษามือ
ใช้ภาษามือภาษากายเราเขารู้อะ
อืม
เอาให้เขากินเลย
นะพี่เอานี่มาให้นี่วิธีการกินกินอย่างนี้นะ นี่พี่กินให้ดูกินอย่างนี้ อือหือ
มันเจี๊ยบ
อืม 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 อืม
หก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 มาแล้ว
ให้น้องมันกิน
น้องกินเป็นหรือเปล่า
ของนี้ใครบ้างเรากินไม่เป็นที่จับยัดเข้าปากอย่างเดียวแหละ
อืม
ผมไม่เรียนหนังสือผมก็กินเป็น
ดูท่าทางน้องจะอร่อยนะ
เขาน่าจะแปลกใจว่าเส้นอะไรวะ
อืม
ฉันอะไรไม่รู้กินได้กินหมดแล้วเท่านั้น ไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวติดคอนะ
อืม
โอ้
โอ้โห ลองสื่อสารกับน้องดิ
น้องมีเหมือนมันมีกางเกงตัวเดียวนะ เนาะ กางเกงเดี๋ยวว่างๆต้องหาอะไรมาให้น้องใส่มั่งนะ ฮู้นี่เผ็ดหรืออร่อยวะฮู้ ฮู้
โอ้โห
น่าจะอร่อยนะ
อืม น้องแบบว่าอร่อยมากเลยนะไม่รู้ว่าเคยกินหรือเปล่า ผมว่าน่าจะไม่เคยกินนะใช่ไหม
ท่านถือหน่อย
มา
เหมือนน้องมันจะอยู่ตรงนี้ถาวรเลยนะตรงนี้ก็มีแบบ
เหรอ ถงถ้ำใช่ไหมเป็นถ้ำใช่ไหม
เหมือน เป็นถ้ำแล้วก็มีพวกใบไม้อะไรเงี้ย
อืม
ดู ไหนชิมดูหน่อยนะ
อย่าไปแย่งน้องกินดิ
อ่ะ อืม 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 กินเอากินเอาหิวจัดเลยพี่เอ้ย โอ้โหนี่ของใช่ไหมอ้าว โอ้โหนะอ้าว
ไปแย่งน้องกินอีกนะ ซดเลยเขาซดเลย
หมดแล้วนะ ซดเลยไหมเนี่ยซดเลยไหม โอเค หมดเรียบ
หมดเรียบเลยโหเก่งมาก
เก่งมากเลยหนู เดี๋ยวมึงกินเก่งอย่างเงี้ยวันหลังพี่จะได้หาไก่หาอะไรมาให้มึงกินมั่ง
อูก็แปลว่าน้องอยากกินนะ
กินน้ำไหม ไม่เอาเหรอ
อ๋อน้องน่าจะกินน้ำก้วยเตี๋ยวไปแล้วมั้ง ก๋วยเตี๋ยวน่าจะไม่ติดคอเพราะมันมีน้ำเลย
อืม เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น มันจะกลับเข้าไปนอนแล้วพี่ มันจะกลับเข้าไปนอนแล้ว ไหนท่าน มันกลับเข้าไปนอนแล้ว เฮ้ยออกมาแล้ว โอ้ ลู ทำไมผมมันบังตาขนาดนั้นวะ มองเห็นทางหรือเปล่านะผมบังตาขนาดนั้นอะ
น้องหิวใบไม้หรือเปล่า
ไม่มันจะหักใบไม้แล้วก็เอาไปยัดใส่ตรงนั้นทำที่นอนไง
อ๋อ
ท่านถือให้หน่อยท่าน ลูลู แบะแบะลู ลู แบะแบะลู อู้อู้ อู้ อู้ อู้กินข้าว กินข้าวกินข้าวอู้ กินข้าว แบะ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 ลู แบะแบะแบะลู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 แบะแบะ นี่นะภาษามือฟังพี่นะนี่อันนี้คือกินข้าว นี่กินข้าวกินข้าว แปลว่ากินข้าวกินข้าว กินข้าวนะ มีภาษาอะไรพี่จะสอนอะไรมันอีก
สอน
นี่
สอนให้มันพูดเลยสอนแบบว่า
นี่กินข้าวนะนี่กินข้าว ภาษาไทยกินข้าว กินข้าวแล้วก็สวัสดีครับเดี๋ยวนี่สวัสดีครับต้องพูดแบบนี้นะ นะเวลาพวกพี่มาต้องพูดแบบนี้นะสวัสดีครับ นะสวัสดีครับอย่างนี้นะ แล้วพูดเหรอ
ไม่รู้
คุยภาษาไทยภาษากะเหรี่ยงคุยหมดเลยแต่ว่ามันก็พูดไม่ได้สักภาษาเลยพี่ ไปท่านปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวว่างๆค่อยแวะมาหามันใหม่
นะ
ไปรองเท้าขาดแล้วนะ
ไป
มานี่สวัสดีครับอย่างนี้นะเวลาเจอพวกพี่สวัสดีครับ ไปท่าน
ว่าได้
นี่สวัสดีเลยอย่างงี้ก็ได้ bye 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 อย่างงี้ก็ได้ bye bye ไปเถอะท่าน ต้องกลับไปต่อรองเท้าอ่ะโอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม นะก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเอาไก่พวก KFC อะไรเงี้ยเอามาให้มันกิน มาให้น้องมันกิน
อืม
แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างจริงๆเดี๋ยวจะฝึกมันพูดด้วย
อืม
ฝึกมันสวัสดีอย่างเงี้ยพี่ฝึกมันสวัสดีครับ เวลาเจอคนผ่านไปผ่านมาเขาจะได้เอ็นดูมันเอาของให้มันกินเยอะๆนะเดี๋ยวจะฝึกให้มันสวัสดีแล้วก็
อืม
bye bye นะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมากัน
อืม โอเค
นะโอเคพี่ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะใครที่ชื่นชอบฝากกดติดตาม ช่องน้องฮันพาเดินแล้วก็ช่องพี่สายลมพาลุยกันด้วย
ใช่
นะลากันไปก่อนพี่บ๊ายบายครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับ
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 สวัส